สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ เรื่องการหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจาย ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูก้อยจะให้นักเรียนทบทวนการลบเลข ไม่เกินสองหลักกับสองหลักค่ะ ข้อแรกเลย สิบสอง ลบเจ็ด เลขสิบสองกับเลขเจ็ดมันอยู่ใกล้เคียงกัน เราก็ลบกันได้เลย การลบนักเรียนต้องกำมือเอาไว้นะคะ อ่า สิบสอง ลบเจ็ด นักเรียนต้องนับตัวลบซึ่งเป็นเจ็ดไปหาสิบสอง กำมือไว้ค่ะ เจ็ดแล้ว แปด ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ เราชูนิ้วขึ้นมาทั้งหมดกี่นิ้วคะ ห้านิ้ว แสดงว่าคำตอบเท่ากับ ห้าค่ะ ข้อต่อไปนะคะ สิบห้า ลบแปด เลขมันใกล้เคียงกันอีกแล้ว หลักสิบกับหลักหน่วย สิบห้า ลบแปด ลบกันได้เลย เพราะมันเลขใกล้กัน โดยการกำมือไว้ค่ะ นับตัวลบซึ่งเป็นแปด ไปหาสิบห้า แปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นักเรียนเห็นไหมคะ เราชูขึ้นมากี่นิ้วแล้วคะ เจ็ดนิ้ว ดังนั้นคำตอบจึงเท่ากับ เจ็ดค่ะ อ่า พอทำได้นะ ข้อต่อไปนะคะ สามสิบสี่ ลบหก สามสิบสี่ กับหก เป็นเลขที่ห่างกันมากเลย ดังนั้นการลบข้อนี้จึงต้องมีการขอยืม หรือเราเรียกว่าการกระจายนะคะ สี่ ลบหก ลบทีละหลักนะคะนักเรียน สี่ ลบหก ไม่ได้ เนื่องจากสี่มันน้อยกว่าหก สี่จึงไปขอยืมสาม มาหนึ่ง แล้วสามก็จึงเหลือสอง สี่กลายเป็นสิบสี่ค่ะ นักเรียนก็จะเห็นแล้ว สิบสี่ ลบหก ได้เลย หก กำมือไว้ นับหก ไปหาสิบสี่ค่ะ หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ดูที่นิ้วค่ะ เราชูขึ้นมาแปดนิ้ว แสดงว่าได้ลบกันได้แปด สอง ลบศูนย์ ได้ สอง คำตอบข้อนี้คือ ยี่สิบแปด ค่ะ ต่อไปนะคะ ห้าสิบสามลบเจ็ด นักเรียนเห็นไหมคะว่าเลขมันห่างกันมากเลย และหลักหน่วย สามลบเจ็ดไม่ได้ เนื่องจาก สาม มันน้อยกว่า เจ็ด จึงต้องไปขอ ยืม ห้า มา หนึ่ง จาก ห้า เหลือ สี่ สาม กลายเป็น สิบสาม สิบสาม ลบเจ็ด เลยค่ะ กำมือไว้นะคะ การลบ นับต่อจาก เจ็ด ไปหา สิบสาม เจ็ด แล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นับนิ้วได้กี่นิ้วคะนักเรียน ได้ หก นิ้วถูกต้องค่ะ ต่อไป สี่ ไม่มีตัวลบหรือลบด้วยศูนย์ได้ สี่ ข้อนี้จึงเท่ากับ สี่สิบหก ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ หกสิบสอง ลบสามสิบห้า นักเรียนเห็นไหมคะว่าหลักหน่วย สอง ลบห้า ไม่ได้ เนื่องจาก สอง เป็น เป็นอะไรคะนักเรียน เป็นตัวที่น้อยกว่า ห้า เราจึงให้ สอง ไปขอยืม หก หก มา หนึ่ง จาก หก เหลือ ห้า สอง กลายเป็น สิบ สอง สิบสอง ลบห้า ได้แล้ว เพราะว่าตัวบนมากกว่าตัวล่างแล้วนะคะ อ่ะ ลบกันเลย ห้า นับ ห้า ไปหา สิบสอง กำมือไว้ค่ะ ห้า แล้วยกขึ้นมา หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ได้เท่ากับ เจ็ด ต่อไปหลักสิบ ห้า ลบสาม ลบกันได้ไหมคะ ลบกันได้เลย เนื่องจากตัวลบตัวตั้งข้างบนมากกว่าตัวข้างล่าง ซึ่งเป็นตัวลบแล้ว ห้า ลบสาม ได้ ได้เท่าไหร่คะ สาม นับไปหา ห้า สาม แล้ว สี่ ห้า กี่นิ้วคะ นักเรียนนับนิ้วได้ สอง นิ้ว แสดงว่าคำตอบ หกสิบสอง ลบสามสิบห้า เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ แปดสิบห้า ลบสี่สิบเก้า สังเกตที่หลักหน่วยค่ะ ห้า ลบเก้า ได้ไหมคะนักเรียน ไม่ได้ เนื่องจากตัวตั้งตัวข้างบนนะคะ น้อยกว่าตัวข้างล่างซึ่งเป็นตัวลบ เราจึงไปขอยืมตัวข้างหน้ามาก็คือหลักสิบ ยืมแปดมาหนึ่ง แปดเหลือเจ็ด ห้า กลายเป็น สิบห้า สิบห้า ลบเก้า กำมือไว้ค่ะ สิบห้า ลบเก้าได้แล้ว นับเก้าไปหา สิบห้า เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เป็นไงคะนักเรียน นับนิ้วได้กี่นิ้วคะ หก นิ้ว แสดงว่า สิบห้า ลบเก้า ได้ หก แล้ว เจ็ด ลบสี่ ได้เลย เจ็ด ลบสี่ เท่ากับ อ่ะ กำมือไว้ สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด ยกนิ้วขึ้นมาได้ สาม นิ้ว แสดงว่าคำตอบเป็น สาม ดังนั้นคำตอบ แปดสิบห้า ลบสี่สิบเก้า เท่ากับ สามสิบหก ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนการหาผลลบโดยการตั้งลบที่มีการกระจาย เริ่มกันเลยค่ะนักเรียน ข้อแรกเลยนะคะ สามร้อยยี่สิบห้า ลบหนึ่งร้อยสิบเก้า เท่ากับสี่เหลี่ยม ขั้นตอนที่หนึ่ง คล้ายๆกับลบเลขสองหลักกับสองหลักเลยนะคะ ก็คือลบในหลักหน่วย สังเกตเลยตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ จึงต้องกระจายไปหลักสิบ หรือเรียกว่าขอยืมนะคะ ในหลักสิบ ห้า ลบเก้าไม่ได้ ห้า เลยไปขอยืมสอง ตัวที่อยู่ข้างหน้า สองเหลือหนึ่ง ห้า จึงกลายเป็น สิบห้า สิบห้า ลบเก้าได้ หก ขั้นตอนที่สอง ลบในหลักสิบ สอง กลายเป็นหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ เหลือหนึ่งแล้ว หนึ่งสิบ ลบหนึ่งสิบ ลบกันได้เลยนะคะ ตัวเหมือนกันลบกันได้ศูนย์ จำไว้เลย ตัวเลขที่เหมือนกันลบกันก็จะได้ศูนย์ หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ ขั้นตอนที่สาม ลบในหลักร้อย สามร้อย ลบหนึ่งร้อย ได้สองร้อยค่ะ ดังนั้น สามร้อยยี่สิบห้า ลบหนึ่งร้อยสิบเก้า ก็ได้เท่ากับ สองร้อยหก สังเกตสีเหลืองนะคะ ตรงนี้นะคะ นักเรียน สังเกตเลยว่า สองร้อยหก ซึ่งเป็นคำตอบเนี้ย บวกกับตัวลบ เห็นไหมคะ หนึ่งร้อยสิบเก้า นี่บวกกับตัวลบตัวข้างหลังนี้ จะได้เท่ากับ สามร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเป็นตัวตั้ง ดังนั้นคำตอบคือถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นวิธีการตรวจคำตอบนะคะ นักเรียน ข้อต่อไป มาดูกันค่ะ ว่า สองร้อยหกสิบสี่ ลบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นักเรียนดูหลักหน่วยก่อนนะคะ สี่ลบหนึ่งได้เลยหรือเปล่า สี่มากกว่าหนึ่ง อ่า ลบกันได้เลยค่ะนักเรียนข้อนี้ สี่ลบหนึ่งได้ ถ้าใครยังไม่คล่องนะคะ กำมือไว้ค่ะ แล้วยกขึ้นมาทีละนิ้วนับตามคุณครูไปเลย หนึ่งแล้วนับต่อไปหาสี่ค่ะ หนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ได้สาม ในหลักสิบ หกลบเก้า หก น้อยกว่าเก้าใช่ไหมคะ ดังนั้นลบกันไม่ได้ค่ะ หก จึงไปขอยืมสองมาหนึ่ง สองเหลือ หนึ่ง หก กลายเป็นสิบหก สิบหก ลบเก้าได้ อ่ะ กำมือไว้ค่ะ นับเก้าไปหาสิบหก ชูขึ้นมาทีละนิ้วนะคะ เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นักเรียนเห็นนิ้วที่เราชูมาได้กี่นิ้วคะ เจ็ด อ่า ดังนั้นลบกันได้เจ็ดค่ะ หนึ่งลบหนึ่งได้ มีเงินหนึ่งบาท หายไปหนึ่งบาทก็เหลือเท่าไหร่คะ ศูนย์ ดังนั้น ตอบตอบ ขีดเส้นใต้สองเส้น ตอบเป็นเลขไทยได้เท่ากับ เจ็ดสิบสาม ค่ะ ข้อต่อไป สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ลบเก้าสิบสอง อ่า ดูเลยค่ะ หลักหน่วยก็คือตัวหลังสุด เจ็ดลบสองได้ไหมคะ ได้เลย อ่า นับสองไปหาเจ็ด สองแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้เท่าไหร่คะนักเรียน มีกี่นิ้วเอ่ยที่นักเรียนยกขึ้นมา ชูมามีห้านิ้ว อ่า ดังนั้นตอบห้า สามลบเก้าได้ไหมคะนักเรียน ตัวตั้งเป็นสาม ซึ่งมันน้อยกว่าเก้า ดังนั้นเราลบกันไม่ได้ สามเลยไปขอ สี่ มา หนึ่ง สี่เหลือสาม สามกลายเป็นสิบ สาม สิบสามลบเก้าได้ เท่าไหร่คะ กำมือไว้ค่ะ นับเก้าไปหาสิบสาม เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ได้ สี่ สาม ลบศูนย์ ได้ สาม ตอบตอบเท่ากับ สามร้อยสี่สิบห้า บรรทัดตอบตอบต้องเป็นเลขไทยนะคะ มาดูข้อต่อไปค่ะ สองร้อยเก้าสิบ สังเกตหลักหน่วยเหมือนเดิมค่ะ ตัวหลังสุด หลักนี้นะคะ ศูนย์ลบสองได้ไหมคะนักเรียน ศูนย์น้อยกว่าสองลบกันไม่ได้ค่ะ ดังนั้นต้องไปขอเก้ามา ใช่ไหมคะ เก้ามาเท่าไหร่คะ หนึ่ง จากเก้าเหลือแปด ศูนย์กลายเป็นสิบ สิบลบสองเป็นได้แปด อ่า คำตอบครูมาแล้ว แปดลบห้าได้ไหมคะนักเรียน หลักสิบ คือแปดลบห้า อ่า ลบได้เลย เนื่องจากแปด มันมากกว่าห้าลบกันได้เลย นับห้าไปหาแปด ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด ได้สาม แล้วหลักร้อยล่ะคะ สองลบหนึ่งได้เลยไหมคะนักเรียน ได้เลยนะคะ สองลบหนึ่งได้ หนึ่ง ดังนั้นตอบ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บรรทัดต่ออบตขีดเส้นใต้สองเส้น เป็นเลขไทยเหมือนเดิม อ่า อันนี้จะเป็นงานของนักเรียนแล้วนะคะ ครูจะให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ไปหน้าหนึ่งร้อยสามนะคะนักเรียน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทั้งหมดแปดข้อ เขียนลงในสมุดคณิตศาสตร์นะคะ ข้อที่หนึ่ง แสดงวิธีทำเหมือนตัวอย่างกรอบสีเหลือง เห็นกรอบสีเหลืองไหมคะนักเรียน แบบนี้เลยนะคะ แปดข้อนะคะ ลงในสมุดคณิตศาสตร์ อ่า เราได้แบบฝึกหัดกันไปแล้วนะคะ ในวันนี้ ต่อไปคุณครูก็ขอให้นักเรียนทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจก็เปิดคลิปฟังไปอีกหนึ่งรอบ ไว้พบกันใหม่นะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ